แพตตี้
เจ้ามาสิแพงเอา
เมนูยังมื้อนี้
อืม
เมนู
แจ่วปลา
เจียวปลาเค็ง
ฝีมือพอ
ทอดไข่
ทอดไข่
ฝีมือ
แพตตี้ มาเอง
ออมขี้เหล็ก ข้างบ้าน ผัดหมี่
ผัดหมี่คุณแม่
ฝีมือ คุณแม่ครับ เอ่อแล้วก็มีอะไรนะโอ้นั่น
คั่วไข่
คั่วไข่นะคะ
<laughs> ขัวไข่ มากินข้าวนำกันทุกคน
นี่ว่าปันมาเลยที่ถูก
ใช่ ใช่ใช่มึงทำนะโว้มันเก่งหลีเฮ้ย มึงทำได้ยังกินนะ ใช่ของมึงทำนะ
ไข่ดาว
ต่อไข่ดาว
ไข่ดาวกินเบิร์ดอยู่ดิ เบิร์ดอ้าว มุม
ปลามันกินแล้วมันกิน
บรรยากาศ บรรยากาศยามเช้า
นอนกินปลา
มื้อนี้สิเย็นๆจักหน่อย อุ่น อุ่นกว่าคุมื้อ ไปกินข้าวกินข้าว
บาทแม่อิ้ว
ประมาณตื่นแล้วมัน
มันเป็นบาทคุณตา วูเพชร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 
<laughs> เพียดยังวะ
กระเบื้องแม่เพชรเพชรที่นี่
อืมมันแต่เผ็ดเว้ยอ๋อ
นี่เพชร
โอ้เพียดนึกว่าเพียด
เผ็ด
ตักไข่มานะ
แม่ไปสิ เอ้ยตักเอานวลตัก
ไอพอเลย
ไปขยับไปฝั่งนู้นเลยจะได้เห็นมุมเนี่ย
กูว่า
ขยับไปทางนู้นเลย
ก็จะตีแล้วเหรอ
ทำบ่กินมัน
จะไปชนอีกหน่อยแป๊บ เอาบังละ
บ่มีข้าวมันมีแต่อาหาร
โอ้มุมนี้สวยเลยวะ มุมนี้สวยมาก เรียกว่าชยามนสวยมากเลย
ตอนนั้นเกิดกับพักจะเป็นแบบ
เดี๋ยวลง
ไหนลงมา อ้าว
มาแต่ไข่ดาวมาเลย
อ่า
แต่ไม่อู้ไม่เหลืองใครนะ
เออสิพาห้ามมาเก็บไข่บัดนี้ ห้ามเป็นพนักงานเก็บไข่เก็บอยู่บ่ลูก
เขากินเขา
โอเคครับ
บุกไฟ
ใครนั่นเหลือง
มันหาแก่โตไปนะ ไม่มองอย่าคายแม่
เมื่อบ่ฮะ
อืม ยัง
แต่ว่ามันก็ไม่มองอยู่
ไข่นะ
ไปห้าหมองด้วย
บ่เพียงเหรอ
ว่าอะ
เพื่อตอนนั้นก็ทุนเท่าก็ได้เนาะ มันบอกเนี่ยพันเนาะ
หมายถึงว่าไก่ที่มันแก่แล้วนะปลดปลดแล้วนะ
เออ ขากิน
บ่อยากสิ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนจะมากินเอง
อ่ะ
พอเวลานั่นบอกก่อน
แม่มีคนรับซื้อโลละสี่สิบห้าสิบนี่
เขากินอยู่แล้ว
นี่เขารับสื่ออยู่
ขายได้อยู่แล้ว
เขาบอกว่ามีคนมารับอยู่แล้ว
อืม ไปดอก
อะไรวะเนี่ย
โลห้าสิบบาทก็ขาย
อืม
แม่นอยู่ที่ว่าเพิ่นขัวใส่
ขัวน้ำมัน
ขัวน้ำมัน
นิดเดียว
นิดเดียวอีกแล้ว
พ่อกับตัดบติดกันฮะ
ไปรถไฟ กาญจนา อืมแล้วพอดีทางนี้
เบาไงลูก
ทำอันนี้เจ็ดศูนย์พันหนึ่ง
เนี่ย
นั่งเลย
อ้วนมันแพงเลยอ่ะ
ต้นอร่อยหาซื้อ
อืม
แพงเนาะ
อืม
ก็อร่อย แล้วแพงอยู่แปดสิบบาทพอดี
บ่แพงเลยนะ
โอ้เจียวปลาแล้วแสบดีว่ะ
หรือเป็นเมียเลี้ยงไหม
ตกจะจริงฮะ
อืมบ่เข้มเลย
เอามาโอ้มาไข่ดาวเด้
น้ำต้มแม่ต้ม
โอ้มันห้ามสิกินว่าเป็นลูกที่มันนี่วะ
สิเลี้ยง ไก่เลี้ยงนี่ เก็บไข่เป็นอยู่ติ
น้ำเก็บไข่ใส่แพงเนาะ
รถเหี่ยววะ
ทำอาจารย์เขาเห็นเราตั้งเราเห็นเราตั้งโต๊ะเราเหลียงมาเลย เราตั้ง
แต่เราบ่อยากกลับ
แดดสิเบิดแบต
เบื่อแล้ว เบื่อแล้ว
เบิดแบตสิฟัง
ฮะ
เบื่อ
ปวดหัวเนาะ มันก็ตัวเลย
โอ้ มักไข่ดาวเด้หมอนฮะ
อดทนอีก
อีกนิดนึง โอ้สูงเด้อเว้ย อืม
เขาอันนี้เขาว่าเตี้ย
ไปใช้ลูก
อันนี้เขาว่าเตี้ย
สูงแล้ว
เดี๋ยวเขาว่าสูง
กินนมก็
แม่จีโน่ยังว่าโอ้ทำสูงขึ้นนอกมาว่ะ
สูงแล้ว
กินนมเด้อ
น้ำอะไรวะ
เนี่ยโอ้โห
นี่บอกว่าสต็อกมันโคกอยู่ในหันน่ะ
มันขาวขึ้น
อืม
อืม
ขาวได้ยำทาแปะ
เขาไปรับหมอมา น้ำเห็ดยังมาข้าวขึ้นทำตาแปะ
เมีย
อู้แดงเกลือใหญ่
เอามา
ปลาตัวเดียว
เอา
อืม
อะไร
มันลุกหนาสิได้อีกมันแก่มันทำหน่อย
เบิดบ่ลูก
แต่ว่าก็ยังเย็นอยู่เลย
น้ำบักกู
มันเย็นอยู่
อืม
เขายังสั่นอยู่
สั่นมันบ่ไปอาบน้ำซ้ำดอก
อืม
อาบน้ำหมดเด้อลูกนี่สิบเอ็ดโมงเที่ยง
ด้วย
อืม
อ๋อกินแตหมูไม่แห้งนะแม่
อืมผมได้นะ เนี่ย
ใบยัง
จับ
กระโดนน่ะ
ตัวหน้ามันคมไปไหนอะ แต่ก่อนก็บอก
แต่ก่อนมันกระโดนน้ำ
ว่าบ่ทำกินไข่ยังมัน
กระโดนจังไง
บดแด
กระโดนซื่อ
ไปเสียไปไปลูก
ไปเสียไปแล้วจะมากินข้าวกินข้าวแล้วสั่งไปเอา
ไปเสียไว้พอดีกินเขาแล้วพอดีมันเต็ม เก็บซ้ายนั่นนะคุณแม่บอกนะไป เก็บซ้ายนั่นน่ะซ้ายไล่ๆนะ
เอ้าข้าวติ๊บนี่เป็นนี่นะ
ๆก็เย็นบ่ลูก
ข้างล่างเป็นเขาเย็น
มันจะเข้มอยู่ป่ะ
อ๋อ
อันนี้หนูจำไม่ได้แบบไหน
บายบอกไทย
ที่เขา
อ่า
ที่เขาสองอันนะเขามาเลยเขาแหงคาติบนะที่สัตว์ สยามอน
ขอบ
บัว
เลี้ยงแบบอารมณ์ดีอย่างเงี้ย
อืม
บ่เลี้ยงแบบฟาร์ม อืม
ยืมกัน
เบิดหรือบ่
ลองเฮ็ดเบิ่งนะ
ใหญ่
อืม
อิ่มหรือบ่
ถึงบ่ลูก
เขากิน อันนั้นแน่
อันใด
ได้ลูก มะเขือบ่
โมเมน เออมีข้าวขาว
ยังบ่ขาว
โอ้มันอยากกินน้ำมัน
โอ้
โอ้กินเองก็เป็นว่า
ขอจังได้ขอกิน
กินอะไรบ้าง
มันบ่มักตอนไปแล้วมักหนำไข่แดง
โอ้ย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 ชนก็แพ้ยะโอ้ย โอ้ยชนคุณยายอะ
เอ้ยทำอืมแพ้ไม่อิ่วเลย น้ำแพ้ไม่อิ่วอยู่บ่
อืม เส้นเย็นไปแล้ว
อืม เล่นแบบ
ผัดเผ็ด
อิ่มหน่อยเว้ย
เอิญปะพ่อนมากินผัดหมี่นะครับ กับไอ้หนังเว้ย
อืม
อืม อร่อยเนอะ
น้ำกับน้ำ
อืมกินไปเลย
ยับ กินหน่อยวะ
น้ำ
พูดไปโรงเรียนนะบ่
มันมือเปล่าแล้วบอกอร่อย
กิน อืม
มันที่ร้านจะต้องโดดต้องๆอ่ะ
โอ้ยได้มาเถอะเด้
เบิ้งหักมือมัน
ถ่ายรูปเห็นเห็นรูปนั่นน่ะก็ชูนิ้วกลางขึ้นมา
อร่อยกินได้ไหม
ได้ไหม อืมเนี่ย
ทอดไข่ขาดบ่ได้ เอา กินข้าวหลายๆผักบัวตัวจ่อยลงเด้
อืมอ้วน
อีเบ็ดมันบ่ใหญ่สมมติ
หืม
อีเบ็ด
โอ้ใหญ่อยู่นะ
ง่ายเหรองาน
อ้วนเดียว
บัว
ลูกพี่แหม่มมัน
อืม
อยู่หลังนั่นว่าจะเบ็ดอยู่หลังที่แม่ไปตะกี้เขา
เดี๋ยวล้างแดดเลยเหรอ ขางคอก
ระเบียบบ่เฮ็ดงานไม่เป็น
นั่ง
อยู่ได้อันเดียว
อยู่บ่ได้
อยู่บ่หาใจง่าย
ดูตามนั่นแหละรอบแล้ว
แมว มันไม่หิวอ่ะ
ดูได้ จากความเลย
อิ่มหรือเปล่า
มานี่มาไก่นี่มา มานี่ ยังนี่นอนนี่เนี่ย อืม โอ้ปลาเก๋งตัวช้ำสองนิ้วปนได้หลายเดี๋ยวเนาะ
อืม
คือ
แต่ว่าเนื้อมันหลายอ่ะ เอ้ย
เกลือนะ
เนื้อ เนื้อมันเยอะ เนื้อมะเขือ ไปหาหลังรถ กลับมานอน
ไปจูว่า
หามาเสือมาให้ยายแน่
หืม
ไปจูว่าเพิ่นไปหัวเนาะ
ดูยัง
แน่หน่อย
อ๋อแล้วว่าได้เหรอ
โทรมาบอกแล้ว
ว่า
ทำมาเอาเด้อ
อืม อืม
เหมือนแบบ คือว่ามันแบบ
ขัวมันกระบกอีกอ่ะ
กรอบกรอบ
ก็
กินข้าวนะ มากินข้าว เจ้าป้า
ดิน
รถมันพังมาแล้ว
ยัง
มันเดียวกันบอก
บอก เดี๋ยวว่าน้ำเขาแล้วก็ไป
รถเดียวถ้ากำพาจะมาลง เอาเท่านั้น บ่มีหมองทมล่ะ อืม เขาจะไม่ตัง
บอกก็ปลาเลย
บอกคำพาจะได้หมดอ่ะ เอาหน้ายังไม่มีตัง
ปั๊บน้ำหมดท่านมีเงินอยู่
ลองงบก่อน คมมันนี้ใบกระโดดหนักมาเสีย
อืม
เป็นดีแล้ว
โอ้นึกว่าสิบ่เบิด นึกว่าสิบ่พอสิกินเนาะ แจ่วปลา
เปลือกเนี่ยเกี๊ยวปลา
อืมได้หลายเลย แจ่วเกลือ
โอ้ไม่ใส่เสีย เสียกับแก๊บ เอ้ยแล้วเสียแก๊บ
อืมพอแล้วเฮ้ย
เออ
อิ่มละ ยังมันกระบอก กล่องสวยเลยฮะ
คือบ่ใส่กล่องเรียนคือบ่ใส่เรียนไหว
บ่บ่สัตว์แค่นี้ก็พอแล้ว มากินหมากกระบอกอ่ะ
เขากินของกับเขาเนี่ยหมักบกอะไร โอ้
ดู กินได้ก่อน
งั้นบ่
ลูกดูสิ
บ่ บ่เฮิม
ต้องกลัวให้มันใหม่นะดิน้
เฮ ยเอา
ไม่เอาแล้วอิ่ม
ต้ม กินรส
ไม่เอา
โอ้อยู่เมื่อกี้สกิดเฮาอยู่
บ่าว
เอาไข่มาหน่อย
เหยียดเหยียดอืม
กินคือเก่าแพท
กลัวให้มันซุกมันน่ะนั่งแหมๆด้วย
มาเดือไปเลย
กวด
มาเนี่ย จอบเฮาจะเฮา
หาเงินซื้ออาหารช่วยพ่อเด้อเพราะว่ากูเงินมาได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเอาแล้ว
มันมาหาคน
มาเห็นชิ้นชิ้นไข่อ่าง
หมูโม่เฮ็ดเลย
อืม สร้างเรื่องนี้
อะไรอ่ะ
สร้างแค่เขาอย่างนี้เนาะ น้องเจติ
เขาเผาบ่เอาใจแล้วเขาบ่เอาแอร์เลย เขาจะซื้อเอื่อยแล้ว ก็เขาเขาบ่คนเอาแอร์เพิ่นเหมือน ใส่เอาใส่เอาด้วย
หนาวเหมือนเดิม
ว่าเอามาตรวจดูก่อน
กินได้อยู่ดอก
มันเอาไปให้
เออคอด
มวยแบงใดอยู่เดี๋ยวนี้
อยู่หน้ามันอีกแล้ว
กินละ
บ่มันอยู่หน้าเดี๋ยวมันไปเฮ็ดงาน
บ่เฮ็ดแล้วเนาะเขามีเงินเก่าอยู่นอนใช้เงินเก่าอยู่
บาย
เออ
แม่เก่าจะได้เหรอ
เอา วางไว้
อะไรวะ
อ่านี่
โอ้ยเยอะนะ ว่าใส่
จำ
กุ้ง
ไม่มา
เอาเลย
กุ้งบ่น่ะ
อุ้ย
เอามาแน่
อืมตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงตอนเที่ยง
เอามาโหลดจักอัน
ไม่ได้กลับหรอกวันนี้นะ
จับเรื่องนะ
บ๊ายบายอย่างครับยุ่งกันก่อนกินข้าวเที่ยงกันก่อน
ได้
บาย
จักอันโดด
อืม
เอาจะกลับ
กำลังหาอยู่มั้งเจ้า
ออกไปมัน
หาเจ้าได้กับบุมี่
หากลับมานะ
เอามันแฟนยังนี่นะ อืม
อืมกุ้งมาแล้ว
กุ้งก็ได้
ยังอยู่
อืมกินสดๆ
มาแล้วก้อยที่ว่ากิน
หามื้อเช้าหาบ่ได้
พัก
เอาอีกไหมมันต้องมกเขา
หาอันโลดหาอันโลด
สองสองมก
เลย สดสด
มันจักมกอันนะฮะ
ก้อย
เยอะเลย
ก้อยกุ้ง ลายอีหลี
สองมกสองมก
เอาอีกนะ
เอาอีกแน่เพื่อปะน้อย
จะมก มกจักบาท
มุกละซ่า
มาแซว
เอามาหามก
เอาเอามา
ห้าหมกห้าหมกอุ้ย
เนี่ย
โอ้
โอ้โหพอเลี้ยงพอเลี้ยง
จำมีเงินมา
มีตังค์
ของแท้ปะ
ของแท้แท้วะ
หามกอ่ะ เฮ่ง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 
มันมันมัน
ปวด
มาอยู่
มาเด้อไปขายกุ้งไหม
เข้าตู้เย็นไว้
อืม
ไปขายกุ้งไหมครับ
มื้อเช้าหาบ่ได้
ได้แล้วบาทเนี่ย
ได้แล้วบาทนี้
ก้อยบาทเนี่ย
เพื่อสิเพื่อสิอันนี้แล้วใส่
เอ่อ
แม่นให้รู้จัก
หม้อ
แค่นี้ก็มีแค่นี้
อยู่
คลิปนี้มีแค่นี้ครับอิ่มแล้วเรียบร้อยเจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันก้อยกุ้งคลิปหน้า